อึ่งก็ พอได้กินอยู่ แคมทางเลย ดอกงามมาเลย ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม มื้อนี้เฮาก็อยู่เฮือนนะมื้อนี้สิออกไปหน้ามื้อนี้นะ ไปไถตะกร้า ไปเอาอันไปแปลงไผว่าอะไรกะ เตรียมไถตะกร้า
ไปขึ้นรถขึ้นรถอย่าไปเจาะใครนะ
ไอ้มื้อนี้ก็ แตงโมแม่แตงโมส่วนน้องมุกไปโรงเรียนมื้อนี้
นี่เนาะ
ไปกินมื้อนี้ก็ นี่ มีเขียดกับอึ่งพอดีเฮาไปกันเมื่อคืนนี้
เอามาโค้งละ นี่เอาเนี่ยมะนาวนะ
อึ่งก็ พอได้กินอยู่ ครับเอามาหุงไปตำพร้อมมานี่ เวลาก็ไปบ่หน้านะ ไปบ่ ไป ถูจ้าดู อ่า <laughs> ไปบัดนี้
เอามาให้จำกินเลย
ไปเสียหยาบ่มื้อนี้
ไปเจียญาตะกร้า
วันอาทิตย์ผู้ใดจังตกกะเนาะ
ที่จะไปถ่าย
อ่าบัดนี้ก็ไปหน้าพุ่นนะ โอ้ได้รถใหม่เนาะ ได้รถใหม่ชวนไปเฮ็ดเวียกกับบ่ไปแล้วเดี๋ยวนี้
อ่ะเคยวะคือ้
โอ ยเป็น
เป็นแชทกับพี่เต้าไม่ได้เหมือนนะ
เป็นเฒ่าแก่ผมมาอะไรชวนไปเฮ็ดเวียกบ่ไปเลยนี่นะ
เดี๋ยวแชทถามไอ้โม่ว่าไทยเรียกว่าตะกร้านะ
วันอาทิตย์ไปไทยให้ได้วันอาทิตย์เด้อ
มือมือมือนี่เหรอวะ
อ่ะวันอาทิตย์
ไทยฮุดบ่
มื้อเออมื้อฮื้อบ่วันอาทิตย์
เออมื้อนี้กับวันศุกร์
เออมื้อฮื้อมื้อฮื้อไปไทย
ไทยไม่ได้เอาเงินได้ ไทยเฮ้ยแต่
บ่เงินบ่คือสิใจดีแท้
ไทยเฮ้ยแต่ซื้อได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเงินเนาะ
บ่คือสิใจดีแท้บ่เอาเงินนะ
เดี๋ยว
มันแปลกได้แนวน่ะเถอะ <laughs> อืมเห็ดตาบไก่น้อยออกแล้วนี่ นี่เห็ดปวกไก่น้อยออกลายเลย
เอาลายเอาไปยังเนาะ
ผู้พ่ออยู่ไหนผู้ อืม แคมทาง แคมทางเลย
ได้ไปนะยุ่งโค้งนะนาย
อยู่เพื่อนที่ก็มีพี่
เอาไปเลยโบไปล่อให้ยังนะ
ป้าพ่อหู
เออขอบคุณละ
ฟ้องหากเห็นเดียวนี้
เอาเห็นละ
เห็นแล้ววะ ตัวอยู่เรื่องนี้กะ ฝนตก เมื่อคืนนี่อันนี้มันอยากอันนั้นแน่เลย ดอกงามอะไร ดอกหน่อย
ปิดไว้เจ๊อันนะกะ
กินยังล่ะนะ กินยัง
มาโผล่ไหมสี่ละ
กินสิ
เดี๋ยวน้ำ
จะหน่อยอยู่ป่าสองสามหมื่นเฮ็ดอันน่ะออกแล้วเฮ็ดปวกใหญ่นะ
จับใหญ่เนาะ
ไปมก มกกระแซบได้เฮ็ดอันนี้ได้ เฮ็ดปวกไก่น้อยเขาเอิ้น อีกสองสามหมื่นนี่เฮ็ดปวกใหญ่ก็ออกแล้วนี่ แม่แต่หมอลองเก็บเอาจ้ะพวก ฮะ เห็นยัง เห็นยัง <laughs> ผู้ตั้งแต่ผู้มันออกนะผู้ในผู้แห้งลาย เป็นแถวไปเลย ผู้บนแม่แตงโมเอาผู้แห้งลายอยู่หั่นนะ บุเข้าไปมอง ผู้มองนะ เป็นยุ่มคักเลย เอาไปแกงก็ได้เห็ดอันนี้ก็ มองในเสือมันบ้านแล้วนี่ เผาละ ได้ลายแล้วบ่ เก็บเอาพ่ออันอันนั้นแล้วก็ไปนะ เอาเมดนี่กับพอดีแกง พอดีแหละกินกับปิ่งเขียดปิ่งอึ่งนี่เลย อึ่งกับปิ่งเอาว่ะ พอแล้วบัดนี้ ฝนตกแห้งแล้วจักหน่อยกับหน่อไม้แถวแคมทางนี่ก็ออกแล้วนี่ แถวนี้ก็เขาเริ่มเฮ็ดหัวตะกร้าละ แถวนี้เขาตกกล้าแล้วละ
โอ้มาดิ มาเทงแล้ว
ไปลงมานี่ ลาเคยมาบ่เที่ยงนี่ เคยมาบ่
แบะกันเทงก็มีน้ำ เคยมาป่ะ
หกเที่ยงกันมีแต่ใบใหม่ เอามาหุงมาตำมานี่ คุณจิรอบ่หม้อ
รับเอาหน่อยพ่อ
นี่เสียเอาไทยนี่เมื่อแป้งใหม่ก่อน มันอันนั้นหมดเลย มันค่อนเลย เมื่ออนามัย มือวันถิดจะมาไทย เป็นยังล่ะนะ
นี่นี่นี่บอกนี่ เดี๋ยวนี่
เฮ็ดออกมาเด็ดตีนล่างหม้อจะหน่อยแกง แต่ลายเติบพอแกงเล่น
ตัวอย่างเขานี่อีก
อีกสองสามมือเฮ็ดปวกใหญ่ออกและแดดแบบนี้ได้
ทำไปคุยแล้วก็ อันเพื่อนนี่ อันเพื่อนนี่ อีลาวะพี่เด้อ เขาบังคับมาดอกเฮ็ด
ไปกันนะจะหน่อยปิ้งอึ่งกิน ตอนแตงโมกับห้าคุดจิรออยู่ แกงใส่เห็ด เทียงกับโฮกหกบ่ได้มาแต่ดนละ อยู่เทิงนะสิฮ้อนๆลงมาหลุมในเย็น นอนละ <laughs> อันนี้บ่หมอจิรอนะ สิมาแกงใส่เห็ดนี่บ่ แตงโมสิแกงเห็ดใส่จิรอแล้วก็มีต้มอึ่งปิ้งเขียด ตำมะฮุงมื้อนี้โอ้อาหารหลายอย่างเลย
โยนนี้มา
แตงโมเฮ็ดอัน อันนี้เห็ดปวกไก่หน่อยนี่ก่อน บ่แล้วจะคือดอกสาเลย
จะบ้าคนไหวดอก
เห็นบ่ในคนไหว
นี่มากระโบยมากอื่นคือซื้อกระโบยมาเลย
มาปิ้งอึ่งถ้าเป็นทานต้มเอาอึ่งแล้วก็ปิ้งเขียดเหลือง เฮ้ย เออจะมาปิ้ง มาข้างหม้อต้มอึ่งก่อนมานี่ ต้มเอาอึ่งนี่ ส่วนเขียดนะ สิปิ้งเขียด จะมาไปเอาใบมะขามมาใส่ใส่ต้มอึ่ง ไปเอาใบมะขามมาใส่ต้มอึ่งก่อน แดดร้อนขนาดเลยเหมือนนี่ ฝนตกแล้วแดดออกแบบนี้ มันอันนั้นได้นี่ เฮ็ดหมักออกซะได้ ใบมะขาม ใบมะขามอ่อน ใส่หลายๆมันจังสม ได้หลายแล้วนะ ไปเอาใบหัวสิไข่ก่อน สิไข่ ไปใส่ต้มอึ่ง นี่มีมะม่วงสุกผอมล้น นะยังยังบ่ดกปานใด อยากหมดแหละมะม่วงกะ เอาเอามะม่วงสุกก่อน แซ่บ แม่นบ่มีแนวกินกินกับข้าวกะ แซ่บอยู่มะม่วงอันนี้ บ่หม้อมะม่วงในหม้อ อ้าวใส่ ใบมะขามใส่หัวสิไข่ให้มันหอม ใบมะขามใส่ให้มันสม ถ้าน้ำเดือดก่อนเอาอึ่งมาลง เดือดละ ต้มให้มันเปื่อยๆ นี่ ปิ้งเขียดกันเด้อ กินว่าปิ้งเขียดนี่ มีทางเขียดเลืองแหละกับเขียดหน้า
กูไม่มึงไปไม่กินขี้ปลามึงนะ
ไม่พูดล้างอบไป
เออกินมีมดโผตีได้ กินมีมดโผตีได้จะหลบไปดิ กินมดเออ เฮ็ดอะไรไม่แกง
อ่าต้องเป็นทานครับกันเลย
ควันดิ
พริกได้นะ อ่าต่อ ตำหุงให้แตงโมกินก่อนอย่ากินฝีมือพอแซ่บว่ะ
ยังไม่ส่งจะไม่นี่
เฮ้ย
ยังไม่ได้
กันพอบ่ตำเลยกับบ่ได้
กุย
บ่แซ่บผู้อื่นตำกะ
มีซื้อ เอาเผ็ดๆเด้อ
อ่า
นานเถอะ
แต่บ่คิดเหมือนได้บ่
แม่จะกินไม่ได้นะ พ่อประชมนี่หลายได้เลย
เดี๋ยวกะกินหมดแต่เลย
นี่หมดเลย งานเจ้าวัน งานคุณพ่อ
หลายโพดก็กินบ่หมด
พอแล้วตอนนี้
แดงแป่งครับ พริกปลูกแต่ป่าผู้ใด บ่อนทำไปปลูกได้จือได้บ่โม
มาพริกนี่ มาพริกนี่นะมาหุงงั้นได้จ้ะ
มันหงย่างกกหนึ่ง
เป็นมะละ
ใหญ่แล้วเป็นดอก
เป็นดอกละ
อืม เดือนหน้าได้กินแล้วบางหงกะ พอบ่
ไม่ลายพวกนั้นแม่นี่แม่นะ
ลายผดหยาดแม่
แม่แม่กินไม่ได้ อันบอลพูดกับอันไอ้ลุงน้องอันโยนได้
อืม
ผมเรียนได้เจอแล้วบอก
ใช่ละ เฮ็ดนะเมื่อแกงไปเฮือนบ่
อืม
ไปแกงมาแรงเนาะ
อืม
ทำไว้ทาปิ้งเขียดสุก สุกแล้วโม
เนี่ย ลูกเบา อืมก็เลย กูไอ้จับ กูไอ้ตำนี่
จะละสม แล้ว จะหน่อยจะเอามาหุงใส่ ถ้าปิ้งเขียดสุกก่อน ถ้าปิ้งเขียดสุกก่อนบัดนี้ สุกเลยได้นี่ได้ หืม สุกแล้ว อืม ตัวสุกแล้วก็มีนี่ เอาก่อนเลยดาก่อนมันกินได้ โอ้เปื่อยเลยต้มอึ่งนี่กะ
เอาถึงละ กินกินนะเยอะเลยเยอะ
เกียดนี่ก็นี่
น้ำบา
สุกอย่างเมดล่ะ ใส่เลยแต่ว่าหม้อกับปูนี่
แล้ว
ใส่ปูน้ำปูนา
เออปูนา มาเบิ่งเสียมาคิดมาคิดนะนิดหน่อยเนาะเนี่ย อืม
ไหนบ่
มาหุงลาย
จุดเครื่องโคกเลย
ตามเสือกระชามันไปเริ่มมันอันนั้นเลย มันก็เฮเลย
ทำยังไงได้
แม่มันกินมาทั้งโต
ตักแสบ
น้ำไม่ได้
ไว้ใส่ต้มเย็นได้สมอง
น่าด้วยเลยด้วย
ตำปูใส่กระซ้ำใส่กระโตครับบอก
เจอกระซ่ามันโทษชอบ เจอโคกอะไร
ต้มอึ่งใส่กระซ้ำ
สามเนี่ย เออตัวอุ่นเจอกระซ่า อันนี้บ่พักจะเนาะ
เบิ่งฮะเอาข้าวมาไม่ก้อนนี่ก็หกก้อนนี่เบิ่ง
อืม แซ่บเลยเนาะ บ่เคยกินแซ่บปันนี่ <laughs> แซ่บเลยพ่อบอกตื่นบอก
เป็นไปแล้ว
อืม อืมพอดีล่ะ
แยกหนึ่ง ไม่งั้นพวก
มันสมมันเลยมันคืออันนะ
มันเพื่อเสียพวก
เอาซะเอาใจเพิ่นซะหน่อยหนึ่งกะ
ไปละ
เอาใจผู้มักเข้ม
โอเค เป็นกระมักคือเดี๋ยวเราคนยังตื่น
มาแล้ว
เจ้าโคกมันก็ได้พอ
ถ้าจะกินผักเอาถ้วยมาเดี๋ยวตัวละ สามนี่เสร็จต้มอึ่งนะสาม
ล้างมือ
ตำแล้วนะ ตาเลย
ตำหุงนี่แสบเนาะหมอ
หาสอนละ <laughs> จังตำแซ่บ
อย่างเฮียนแบบแหละ
มึงบอก
ปิ้งเขียดกับสุกละ อันนี้ใส่ต้ม เปื่อยจนไข่ไข่แตกละ อืมต้มอึ่งปิ้งเขียด ตำมะฮุง
อืมตัวนี้
กินไว้นานนะ เดี๋ยวพอตามเนาะ
อืมพอชุดละ
อืม
ชุดท้องเท่าไหร่
สดน้ำตำมะฮุง
ฮ้อนเลย
ไข่อึ่ง
มึงใครอื่น
อบอบนี่นะเนาะ
ฮะต่อ แล้วทุกคนกินข้าว แซ่บๆมันเนี่ย แตงโมยังติดใจ
อืม เพชรนะตัวนี้มีเพชรจิ้มพวก มือมีบายมากิน
ยามแล้วมันเนี่ยพอตั้มให้กินเรื่อยๆตำหง
กินแม่
ทำเป็นย้อมค่ะ
ไปใส่อะไรกับปูนะ
เนาะ ข้าวก่อน
ปูหน้า
เพชรบ่
อื่นก็ได้ก่อนเขากินน้ำ ไข่มันว่าอะไรก่อน
บอกใคร นี่อะไร อืมเป็นไง อืมโอ้ไม่มีมันมีเพชรนี่ อืมบ่เพชรจริง
กินต้มอึ่งกินว่าต้มอึ่งเนี่ย เอ๊ะ ต้มอึ่งถ้าเผ็ดบริษัทกินพริก
มันกินใบเพียงกู
Baเอาบ่เนี่ย เนอะนม
ไม่กินข้าวก่อน มันไม่เอาเฮ้ย
จะนำ เอิ้นหม้อไป
เออกินข้าวเลย
เอาหม้อเอาหนัง
เนอะ
อืม
แม่อินเดา
อิ่มแล้ว
ยังอยู่กินก่อน
น้ำมันออกก่อนนะ
อืมอืม
อินเดา
กินข้าวอยู่อ่ะ เป็นเอาเลิกก่อนจะกินเอา
อืมชิมไปเพิ่งแกะกินอยู่อ่ะ
ไข่ต้องเขียดกะ
อืมใบจำหุ่งเป็นเพชรกินข้าวเป็นเพชรนะ เพชรเพชร
กินข้าวแล้ว กินบ่หมดซ้ำ มันหลายอันกินโพด ตอนแตงโมในเฝ้าตำหุงอยู่แซ่บ
เออลินเด้ออนิเมะน่ะแน่
อันนั้นบ่หมอยานะ <laughs> เพราะว่าแล้วพอตำแสบแล้ว
มาซิม
นี่ก็คำเลยนะ แม่แตงโมก็จุดขี้เหงื่อแท้นี่แล้วก็ซับ แท้นี่มันหกนี่ เฮ็ดเป็นกองไว้จูด มื้อหน้าผู้ใดจังสิมาไถตะกร้านี่ก็ เอาไข่มาแป้งก่อนบัดนี้